กัปตันNacc ชวนน้องต้านทุจริตตอน งานกลุ่มทำคนเดียวไม่ได้นะ พร้อมใจกันเปย์เพื่อนขนาดนี้ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ นั่นไงงานกลุ่มแต่มีการทุจริตติดสินบนให้เพื่อนทำรายงานกลุ่มอยู่คนเดียวแบบนี้ถือว่ามีความผิดร่วมกันทั้งกลุ่มเลยนะครับ น้องๆครับ งานกลุ่มเป็นงานที่สมาชิกทุกคนต้องทำด้วยกัน มีการแบ่งหน้าที่กันทำงาน และรับผิดชอบร่วมกัน เพราะได้คะแนนเท่ากันทุกคน จะยกให้เพื่อนคนใดคนหนึ่งทำงานกลุ่มอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับแถมยังมีการติดสินบนให้ของกำนัลเพื่อนอีกต่างหาก แบบนี้ผิดทั้งคนรับและคนให้ อย่าหาทำเลยนะครับ งานกลุ่มเป็นงานที่ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยกันทำงานตามหน้าที่ให้ดีที่สุดทำได้อย่างนี้พี่แน็กให้เต็มสิบไม่มีหักเลยครับ สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง สนับสนุนโดยกองทุนปปช.